วันนี้ได้คิวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้า Ducati คันนี้นะครับ ซึ่งจะมาลองน้ำมันเครื่องค่ายแชมป์โลกหน่อยดีกว่า นั่นคือ Shell Advance นะครับมาร์คมาร์เกสเพิ่งได้แชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่นไป และอยากบอกว่ารถที่มาร์คมาร์เกสใช้แข่ง น้ำมันเครื่องที่อยู่ในรถ MotoGP อ่ะก็เป็นของ Shell Advance นะเขาพัฒนามาร่วมกันกับ Ducati Corse นะครับ ซึ่งสูตรถนนก็จะเป็นตัวนี้ สูตรที่ใช้ในสนามแข่งที่ของรถแข่งก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้เหมาะกับโจทย์การใช้งานตามโจทย์นั้นๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเจ้าน้ำมันเครื่องตัวนี้ จะเป็น Shell Advance สูตรใหม่นะครับ ที่ผ่านมาตรฐาน API SP ด้วย ซึ่งน้ำมันเครื่องสูตรใหม่ของ Shell Advance ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี Shell Pure Plus Technology ที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปราศจากสิ่งเจือปน เพื่อปกป้องดูแลและเพิ่มสมรรถนะแบบ Advance ขั้นเทพ ซึ่งประโยชน์ของน้ำมันเครื่องคือปกป้องเครื่องยนต์ในอุณหภูมิที่สูง เพิ่มแรงบิดและการตอบสนอง ประหยัดน้ำมันสามารถวิ่งได้ไกลขึ้น ห้า กิโลต่อลิตร ลดการระเหยได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สะอาดขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ กับ Shell Advance สูตรใหม่ ผมว่าล้อมันเหมือนแอบขึ้นไวขึ้นนะเกียร์มันนุ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอะมันดู smooth ขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมี mission นะครับ ไปทดสอบความเทพของน้ำมันเครื่องเทพๆตัวนี้ โดยการไปขี่ที่ถนนตัดใหม่พระเทพผมวิ่งเส้นเนี่ยบ่อยมากเลยนะ ยังไม่อยากจะเห็นว่าคำว่าตัดใหม่พระเทพเนี่ยป้ายเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาป้ายกันแบบไม่ต้องใช้ จี พี เอส กันเลย เฮ้ย มันลื่นขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดนะ ปกติถ้าผมซัดอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือหมดปอกนะครับ อุณหภูมิมันควรขึ้นประมาณช่วงประมาณ เก้าสิบถึงร้อยได้แล้วนะ แต่นี่คือยังอยู่เลข แปดสิบ กว่า <laughs> เอ๊ะ ป้ายตัดใหม่พระเทพนี่มันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย
โอ้ยพี่พี่รถสวยจังเลยอะ
อ่าพอ
ไปไหนครับเนี่ย
พอดีผมหาป้ายตัดใหม่พระเทพอยู่อ่ะ รู้ไหมมันอยู่ตรงไหน
อ๋อถนนเส้นนี้เลยพี่แต่ป้ายมันไม่มีแล้วเขาเปลี่ยนชื่อถนนไปนานแล้ว
อ้าวรอ ผมก็ว่าผมหามาเป็นชั่วโมงแล้วหาไม่เจอ ว่าจะเอารถมาลองหน่อยพอดีเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา
อืม
เนี่ย
โอ้
เนี่ย ลองเร่งดูลองเร่งดู
ไหนครับ โอ
แน่ชอบ้เร่งเครื่องแล้วเราเนี่ย อ่ะขอบคุณมากเลยผมตอบแทนในการให้น้ำมันเครื่องสูตรใหม่ที่ผมเพิ่งใส่ไปในรถคันนี้ดีกว่า นี่
เอาแต่รถมันต้องใช้สี่ลิตรนะครับ
Shell Advance ก็หาซื้อง่ายๆ เอาไปก่อนลิตรหนึ่งแล้วไปหาซื้อเอาที่ไหนก็มีขาย
อ๋อโอเคได้ครับ
บอกเลยว่าของดีเหมาะกับรถแรงๆอย่างนี้
ได้งั้นเราไปลองรถกับพี่ดีกว่า
บาบาบา